สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Carat&Gold ค่ะ ประจำคอลเลกชันที่
ค่ะ
52 เทปที่ 1 นะคะ อยู่กับเรา 2 คนเช่นเคยนะคะ คุณมิ้นท์พัชรนันท์นะคะและฉันค่ะสายศรีลักษณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วนะ
<laughs> กลับมาเจอกันแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ค่ะคุณมิ้นท์ขานะคะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราสองคนเนี่ยห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ กลับมาแล้วเพราะว่าเมื่อเทปก่อนนี่คือเป็นเข้ารายการกะลัดแอนด์พลอย
ใช่ ค่ะ นี่เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ตอนนี้คุณยุ้ยไล่ดิฉันมาแล้ว
<laughs> บอกคุณมิ้นกลับบ้านคุณไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาล่ะวันนี้เราสองคนมาเจอกันกลับมาแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะเราก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
จะพาเลท
ค่ะ
ของที่แบบว่าสวยงาม
แน่นอนนะคะ
วันนี้คุ้มค่ามาก
ถูกต้องนะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะเข้ากับธีมหน้าหนาวเห็นไหมนี่นะคะมาแบบ
ค่ะ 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 หนาวเลย
อบอุ่นมาเลยหนาวมานิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ
<laughs> ค่ะ
ก็นะคะจะหยิบเครื่องประดับสวยๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมเพื่อที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยเกิดการอบอุ่นร่างกายวอร์มร่างกายไงนะคะเมื่อเห็นของสวยนี้ก็จะรู้สึกแบบโอ้โหร้อนรนอยากจะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ พูดแล้วอยากเห็นแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะ ได
เราไปรับชมชิ้นแรกเลยดีกว่าค่ะอุ่นเครื่องกันเลย
้ ได้เลย ได้เลยนะคะซึ่งชิ้นแรกนะคะที่เราสองคนจะนำเสนอค่ะคุณผู้ชมคะก็จะต้องเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมนะคะได้รับไปฟรีๆอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะสั่งซื้อสินค้ากับ
ค่ะ ค่ะ
Carat&Gold ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันไม่ว่าจะเป็นเทปที่
ค่ะ
1 หรือว่าเทปที่ 2นะคะแต่ต้องอยู่ในคอลเลกชันที่
ค่ะ
52 นี้เท่านั้นค่ะคุณมิ้น
ใช่ค่ะคอลเลกชันนี้เราให้ต่างหูคู่นี้คุณผู้ชมไปเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าราคาปกติ
ค่ะ
4,200 บาทแต่วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ค่ะ
ประดับไปด้วยอะไรนั้นอ่ะ
ต้องมาเฉลยกันนะคะคุณผู้ชมก็ชื่นชอบอยู่แล้วคุณมิ้นนะคะสำหรับพลอยแบบนี้นะคะสีสันเป็นแบบแดงแก่ก่ำนะคะเข้าตามคำกลอนกันเลยคุณผู้ชมนะคะแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะคะเราก็หยิบโกเมนนะคะมาฝากคุณผู้ชมเป็นลักษณะนะคะรูปลักษณ์ของต่างหูปักก้านงานล้อมคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ รูปทรง oval cut ค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 1.28 กะรัตมาด้วยกันสองข้างเลย
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ
อยู่ที่ประมาณ 2.56 กะรัตเลยค่ะคุณผู้ชม
ว้าว
ไม่พอค่ะ ประดับไปด้วยเซียมอนค่ะ
ค่ะ
เป็นรูปทรงกลมค่ะ อยู่ที่ 0.3 สตางค์ 20 เม็ดเลยค่ะ
ค่ะ
ประดับลงไปโอ้โห
ถูกต้อง
ก็ประมาณ 0.60 ก็ 60 สตางค์ 60 สตางค์นี่เอง
ถูกต้อง
ทั้งหมดค่ะ อยู่ที่ 3.16 กะรัตเลย
ว้าว
ต่างหูคู่นี้ค่ะ โอ้โห เยอะมาก
โอ้โหพูดถึงมูลค่านะคะคุณมิ้น 4,200 บาทนะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อนะคะแต่ในวันนี้เรานะคะหยิบต่างหูปากก้านนะคะมาฝากคุณผู้ชมแบบฟรีๆนะคะเดี๋ยวมาชมที่คุณมิ้นกันบ้างนะคะจะได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองค่ะว่าเมื่อเทียบกับสีผิวแล้วนะคะจะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับสีแดงนะคะหลายๆท่านเนี่ยโอ้โหคิดว่าฉันเป็นคนผิวคล้ำฉันเป็นคนผิวน้ำผึ้งนะคะจะใส่เครื่องประดับสีแดงไม่เข้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะคุณมิ้น
เข้าแน่นอนทุกสีผิวเลยค่ะคุณผู้ชมสีนี้คือเข้าทุกสีผิวนะไม่ว่าจะเป็นสีผิวน้ำผึ้งออกคล้ำนิดนึงก็ใส่ได้
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงค่ะคนผิวขาวนะคะไม่ว่าจะขาวเหลืองขาวชมพูนะคะสำหรับโกเมนเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะและต่างหูคุณผู้ชมคะความพิเศษที่ได้รับไปนี้นะคะลองคิดดูดีว่าเหมือนคุณผู้ชมได้อะไรที่เบิ้ลเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
เพราะถ้าเกิดเรานำต่างหูไปทำหัวแหวนเราจะได้แหวน2วง
โอ้โห
นะคะนำต่างหูไปทำจี้เราได้จี้2ชิ้นคุณมิ้น
ใช่ค่ะเพราะว่ากะรัตเยอะมากค่ะคุณผู้ชม 3.16 กะรัตเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นี่แหละนะคะก็สไตล์งานล้อมนะคะสวยหรูใส่ได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะหยิบมาฝากคุณผู้ชมกันในคอลเลคชันที่52นะคะดับความหนาวดับอากาศเย็นๆกันนะคะด้วยความร้อนแรงของสีแดงของโกเมนค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ
นี่เลยนะคะก็ให้ไปฟรีๆนะคะฝากไว้เลยสำหรับชิ้นนี้นะคะส่วนเอ๊ะแล้วคุณผู้ชมควรจะต้องเลือกอะไรนะคะถึงจะได้คู่นี้ไปฟรีๆคุณมิ้น
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะมีสินค้าหลักให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะแล้วตัดสินใจกันเลย
ใช่ ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าชิ้นแรกนะคะที่คุณมิ้นและทรายหยิบมาฝากคุณผู้ชมนั้นจะเป็นอะไรกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วเราก็ต้องมาชมกันเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกคุณผู้ชมคะฉายาของเขาคือ Blue Diamond คุณมิ้น
โอ้โห Blue Diamond เลย
เป็นฉายานะคะแต่จริงๆแล้วนะคะเขาคือพลอยธรรมชาติที่มีความหายากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยากยิ่งกว่าเพชรอีกคุณมิ้นนะคะ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วใช่ไหมคะ
คือสำหรับพลอยชนิดนี้นะคะที่เราบอกว่าหายากกว่าเพชรเนี่ยเพราะว่าเพชรธรรมชาติเนี่ยเรายังสามารถเจอได้แบบหลากหลายแหล่งนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแทนซาไนท์จะต้องพบที่แทนซาเนียเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนี่คือ
นี่ไง หนึ่งแหล่งเท่านั้นที่สามารถพบเขาได้
ที่นั้นที่เดียว
ถูกต้องนะคะที่เดียวนะคะเป็นที่แรกที่เดียวที่ค้นพบนะคะคุณผู้ชมคะ
โอ้โห ค่ะ
จึงทำให้เขานะคะมีความพิเศษนะคะซึ่งพลอยชนิดนี้เนี่ยถูกค้นพบด้วยบริษัท
ค่ะ
Tiffany & Co นะคะก็
ค่ะ
แล้วก็ตั้งชื่อนะคะในส่วนของพลอยชนิดนี้ว่าแทนซาไนท์นะคะก็มาจากประเทศแทนซาเนียนี่เองคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะคือ เขาตั้งชื่อให้เหมือนประเทศของเขาเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ให้เกียรติประเทศไง
ที่นั่นที่เดียวเลยที่เราจะหาได้โอ้โหนี่ถือว่าหายากมากค่ะคุณทราย
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ ถูกต้องนะคะ
เอาล่ะ เราต้องทราบกันแล้วว่าเขาประดับไปด้วยอะไรบ้าง
ได้เลยนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ประกอบไปด้วยแทนซาเนียค่ะรูปทรงกลม
แทนซาไนท์นะคะ
อ่า ติดประเทศมา
<laughs> แทนซาไนท์จากแทนซาเนียอ่ะ
แทนแทนซาไนท์จากแทนซาเนียค่ะคุณผู้ชมรูปทรงกลมค่ะ10สตางค์มาด้วยกัน7เม็ดรวมก็ประมาณ70สตางค์
ถูกต้องนะคะ
ค่ะแล้วยังไม่พอค่ะมีอีกขนาดหนึ่งค่ะ 0
มี2 ขนาดด้วยกัน
2ขนาดค่ะด้านข้างเลย อ่า
นี่แหละนะคะ
ค่ะ
มีด้านข้างด้วยนะคะฝั่งละ8ฝั่งละ4เม็ดด้วยกันนะคะรวม 2ฝั่งเนี่ยจะอยู่ที่8เม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบริเวณบ่าแหวนเนี่ยเราก็จะต้องเน้นความ ขนาดที่กำลังพอเหมาะดังนั้นนะคะไซส์เนี่ยก็จะเล็กลงมานิดหนึ่งนะคะก็จะอยู่ที่2สตางค์จำนวน8เม็ดคุณมิ้น
ค่ะ ค่ะโอ้โห
นะคะ
ก็ประมาณ16สตางค์เลย
ใช
ประดับไปด้วย15เม็ดค่ะของแทนซาไนท์
่ ถูกต้องนะคะ
รวมก็ประมาณวงนี้เลยค่ะอยู่ที่86สตางค์
ใช่แล้วนะคะคุณมิ้นคะ86
ค่ะ
สตางค์นะคะสำหรับแทนซาไนท์แต่สิ่งสำคัญที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะนั่นก็คือตัวเรือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเรือนวันนี้นะคะสำหรับ Carat&Gold โอ้โหช่วงหลังๆมาเนี่ยดิฉันแอบเห็นนะคะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยจะนำทั้ง Yellow Gold แล้วก็ White Gold มาฝากอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับดีไซน์ขึ้นอยู่กับสีของพลอยด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทปนี้เทปที่1ค่ะเราจะนำเสนอนะคะเป็นในส่วนของ Yellow Gold นะคะตัวเรือนทองคำแท้
ค่ะ
9K Yellow Gold นะคะจะมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 37.5% ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ถามว่าเขาคือทองคำแท้ไหมทองคำแท้แน่นอนคุณมิ้นนะคะเพียงแค่เขามีส่วนผสมนะคะของโลหะมีค่าอื่นๆที่ผสมเข้าไปแล้วทำให้
ค่ะ
เพิ่มนะคะในส่วนของคุณสมบัติคือทำให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะโอ้โห
แข็งแรงขึ้นแล้วเป็นยังไงคุณมิ้นคะ
แข็งแรงก็ทนทานค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ทนทานแข็งแรงเลย
ใช่แล้วนะคะก็จะยึดเกาะอัญมณีได้อย่างหนาแน่นนี่เองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาล่ะต่อไปคุณผู้ชมมารับชมในมุมมองที่ดิฉันสวมใส่ดีกว่าค่ะจะได้ตัดสินใจง่ายว่าถ้าอยู่บนตัว
ได้เลยนะคะ ได้ค่ะ
ใน
บนเรือนร่างของเราบนนิ้วของเรานะคะคุณมิ้น
ใช่ค่ะ จะสวยขนาดไหน
ใช่แล้วนะคะคุณมิ้นจะเป็นตัวแทนสวมใส่ให้กับคุณผู้ชมนะคะได้รับชมกันนะคะซึ่งดีไซน์นะคะคุณมิ้นคะถ้าเท่าที่ดิฉันมองนะคะสำหรับดีไซน์นี้เนี่ยคือเขาเป็นแบบ
ค่ะ
งานล้อมนะคะแบบเล็กๆใส่ติดนิ้วได้นะคะแล้วก็สีเนี่ยคือเป็นเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับแทนซาไนท์เพราะว่าก็จะมีลักษณะเป็นน้ำเงินอมม่วงนะคะม่วงนิดๆเป็นแบบเจือมาคุณผู้ชมคะก็แต่ละเม็ดนะคะที่เราคัดสรรมาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะที่จะทำให้ทุกเม็ดเนี่ยมีสีที่มีเฉดเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะดูคล้ายๆบางทีก็ดูอเมทิสแต่ไม่เหมือนเลยทีเดียวค่ะด้วยเฉดสีของเขา
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ยังดูถ้าบางท่านอาจจะสะสมอยู่แล้วแทนซาไนท์เพราะว่าหายากมากตอนนี้บางท่านมองออกเลย
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วแทนซาไนท์ที่อื่นคุณมิ้นค่ะต้องขอกระซิบบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะไปเดินตามท้องตลาดทั่วไปนะคะคุณผู้ชมจะไม่ได้แทนซาไนท์เกรดนี้แน่นอนคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ โห วันนี้ได้เกรดนี้แล้วตัวเรือน
ใช่ เป็น
เก้า
ใช่เป็นทองคำแท้ 9K นะคะเป็นแบบ
ค่ะ
Yellow Gold ที่คุณผู้ชมชื่นชอบอย่างแน่นอนคุณมิ้นได้เวลาที่เรานะคะต้องเฉลยราคาแล้วล่ะ
ใช่ค่ะราคาปกติค่ะ 12,900 บาทแต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเทศกาลปีใหม่เลย 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะแหวนแทนซาไนท์นะคะบนตัวเรือนทองนะคะ 7,900 หลักพันยังไม่เพียงพอค่ะเรายังให้เพิ่มนะคะในส่วนของต่างหูปักก้านนะคะประดับด้วยพลอยธรรมชาติโกเมนเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้คู่นี้เลยค่ะคุ้มค่ามาก 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะคะอะไรจะคุ้มขนาดนี้คุณผู้ชมคะเอาล่ะนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่รักงานทองคำอยู่แล้วและติดตาม
ค่ะ
Carat&Gold มาเป็นประจำดิฉันเชื่อว่าชิ้นนี้คุณมิ้นค่ะคุณผู้ชมจะไม่พลาด
ค่ะ ใช
เห็นด้วยไหม
่เห็นด้วยค่ะ
<laughs> นี่แหละนะคะก็ฝากไว้เลยสำหรับชิ้นแรกนะคะแต่บางท่านบอกว่าไม่ชอบสีน้ำเงินอมม่วงนะคะอยากได้สิ่งที่แบบใส่แล้วเข้าเซ็ตกับต่างหูปักก้านคู่นี้
นั่นไงคุณแอบเฉลยแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราก็มีมาเหมือนกันค่ะต่างหูคู่นี้
ใช่ ค่ะได้เลยนะคะ
ให้เข้ากับต่างหูคู่นี้เลยนะ
ใช่เข้าเป๊ะเลยคุณมิ้นนะคะเดี๋ยวเราลองไปชมภาพกันเลยค่ะสำหรับสินค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนี่ไงเข้าแน่นอนค่ะเพราะว่าโกเมนเหมือนกันนี่เอง
เป็นไงคะ ใช่แล้วนะคะเป็นโกเมนนะคะที่ประดับอยู่นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งโกเมน
ค่ะ
ที่ประดับอยู่วันนี้นะคะเรานำการเจียระไนเป็นรูปแบบที่เป็นมาคีคัตนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาเรียงร้อยอยู่ที่ฉันมองแล้วเนี่ยลักษณะของเขาคล้ายๆกับรูปหงส์นะคุณมิ้น
อ่าเหมือนค่ะหรือว่าจะมองเป็นอีกแบบได้ไหมคะ
นะคะ ยังไงคะ
คุณมองเป็นรูปหงส์ใช่ไหมคะแต่ดิฉันมองเป็นแบบ ใบไม้อะไรอย่างนี้ใบไม้กิ่ง้ก้านสาขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได เช่นเดียวกันนะคะซึ่งนะคะปกติทั่วไปเนี่ยเวลาคุณผู้ชมจะซื้องานทองใช่ไหมคะคุณมิ้นคะก็จะเป็นดีไซน์แบบเม็ดเดียวบ้างล่ะนะคะ
ค่ะ อ่า
สไตล์แบบงานล้อมนะคะสไตล์แบบเม็ดเรียงนะคะแต่มีหรือยังสำหรับดีไซน์ที่เป็นแบบงานพริ้วๆนะคะงานออกแบบเน้นดีไซน์แต่ตัวเรือนก็เป็นงานทอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเวลาสวมใส่นี่ทำให้ดูนิ้วของเราดูเรียวยาวด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้องแน่นอนนะคะมิ้นค่ะเพราะว่าการจัดวางเรียงนะคะเขาวางเรียงให้มีความยาวขนานกับแนวนิ้วของเรานะคะซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเชื่อเถอะว่าคุณผู้ชมก็จะได้เนื้อทองคำที่เยอะเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะคุณมิ้นค่ะว่าแหวนทองคำวงนี้นะคะเราจะประดับด้วยโกเมนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะจำนวนเม็ดน้ำหนักค่ะ
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะมาด้วยกัน11เม็ดเลยค่ะรูปทรงมาคีค่ะ
ค่ะ
เม็ดของเขาอยู่ที่ประมาณ25สตางค์ค่ะรวม11 เม็ดก็ประมาณ2.75กะรัตเลยวงนี้
โอ้โห ว้าว
เยอะมากค่ะ11เม็ด2.75กะรัตเลยราคาปกติเลยต้องบอกเลยว่า15,900บาทค่ะวงนี้
ใช่แล้วนะคะ โอ้โห นี่คือราคาปกตินะ
ราคาปกติค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลองฟังกันดูนะคะว่าราคาปกติก็อยู่แค่หมื่นนิดๆนะคะคุณผู้ชมแปลว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยคุณผู้ชมขาหายห่วงได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาชมที่คุณมิ้นสวมใส่กันนะคะแล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของทองคำกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณมิ้นค่ะทองคำนะคะราคาผันผวนเป็นอย่างมากนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะคะเวลาขึ้นเนี่ยโอ้โหขึ้นหลายเลยล่ะนะคะ
ขึ้นเยอะมากอาจจะสู้ไม่ไหว
แต่เวลาลงล่ะ
ลง
ลงนิดเดียว
ลงนิดเดียวนะ
<laughs> ใช่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมคะความผันผวนตรงนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องประดับ ชื่นชอบความเป็นทองคำนะคะ ซื้อสินค้าในแกรนโก
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปอิงตามราคาทองคำของท้องตลาดเลยคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆว่าทองคำสามารถผันผวนแล้วพลอยล่ะคะ
ค่ะ โอ้โหพลอยก็ผันผวนได้เหมือนกัน
ผันผวนถ้าเก็บสะสมวันนี้ล่ะ
โอ้โห คุณมิ้นค่ะ เพิ่มมูลค่า
อีกหน่อยโอ้โหสูงมากเลย
ใช่นะคะ เพิ่มมูลค่าอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ทองคำนะคะ อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน คุณมิ้น ดิฉันขอถามคุณนิดนึงนะคะว่าปกติเนี่ยคุณเป็นคนชื่นชอบทองคำไหมคะ
ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม <laughs> ถูกต้องนะคะ
ใช่มีมูลค่าไงคุณ
แล้วก็เวลาเราจะให้ใครนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนกับเราให้สิ่งที่ดีที่สุดไปนะคะเพราะเมื่อเวลาใครซื้อทองคำให้เรา
ถูกต้องค่ะ
เราก็รู้สึกว่า โอ้โห มีมูลค่า
ประทับใจนะยาวนานเลยอ๋อคุณกำลังจะพูดว่าเราสามารถซื้อเป็นของขวัญให้ได้เลย
ถูกต้อง ได้ค่ะ ได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
คุณมิ้น และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูดีไซน์กันบ้างนะคะ
ค่ะ
คุณมิ้นต้องนำเสนอดีไซน์ให้ดูแล้วล่ะนะ ว่า เอ๊ะ ดีไซน์นะคะ แบบรอบๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ก็ต้องรอคุณมิ้นนะคะ มา พลิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะโอ้โห
ค่ะ
ดิฉันชอบนะสำหรับตัวเรือนนะคะ ที่เขามีการบิดออกจากกันคุณมิ้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ค่ะ
ดูแบบมีมิติมากค่ะเวลาสวมใส่ที่ดิฉันบอกแล้วว่าเวลาเราสวมใส่จะทำให้
ค่ะ
ดูนิ้วของเราเรียวยาวมาก
ถูกต้องนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณใส่ก็สวยด้วยนะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูสิคะคุณผู้ชมคะว่าเรานะคะก็มีการขัดตัวเรือนนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามเนียบมากๆนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยบริเวณซอกบริเวณมุมนะคะ ถ้าเกิดทั่วๆไปเขาก็ไม่เก็บรายละเอียดกันคุณมิ้น
ใช่ค่ะวันนี้เขางานละเอียดยิบมากวันนี้
ใช่
มาถึงวงนี้เยอะมากเลยนะสูง 2.75 กะรัตแล้วไม่พอค่ะ บนตัวเรือน 9K
โอ้โห
โอ้โห
แข็งแรงชิ้นใหญ่นะคะ เอาล่ะคุณมิ้นดิฉันอยากทราบราคาแล้วนะคะว่าชิ้นนี้นะคะจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กัน
ค่ะ
เดี๋ยวคุณมิ้นลองใส่กลับไปให้คุณผู้ชมได้ชมอีกหนึ่งรอบนะ
ค่ะ ราคาปกติของเขา 15,900 ค่ะที่เมื่อสักครู่ที่แจ้งคุณผู้ชมไปแล้วแต่วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
10,900 บาทเท่านั้นค่ะ โห สุดคุ้มค่ามากเลยนะ 10,900 บาทค่ะโกเมนบนตัวเรือน
ถูกต้อง
9K
ถูกต้องนะคะ
ไม่เท่านั้นนะ
ใช่ค่ะคุณมิ้นคะลิงก์กันได้เลยนะคะสำหรับสินค้าสมนาคุณในวันนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปคู่กัน ไปใส่เข้าเซตกันได้อย่างลงตัวค่ะ เพราะว่าแหวนก็เป็นโกเมนนะคะ
ค่ะ
ต่างหูก็เป็นโกเมนค่ะ แต่สำหรับต่างหูนะคะ ตัวเรือนจะเป็น sterling silver
ค่ะ
สินค้าหลักนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทองคำแท้ 9K นะคะ 10,900 บาทนี้คุณผู้ชมแบ่งจ่ายได้ 0% นานถึง 6 เดือนคุณมิ้น
ใช่ค่ะไม่มีชาร์จแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
นานถึง 3เดือนเลยนะ
ถ้าเกิดยอดเกิน 6,000 บาทเนี่ยเกิน 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราจะได้ถึง
ค่ะ
6 เดือนด้วยกันคุณมิ้น
โอ้โห นี่เกินแน่นอนคุณ 10,900 บาท
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคะสบายๆนะคะ
ค่ะ
ผ่อนชำระได้อย่างยาวนานถึง 6 เดือนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือชิ้นที่2นะคะส่วนชิ้นที่3ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
บางท่านบอกว่าอยากได้ธีมสีที่เข้ากับช่วงคริสต์มาสเหลือเกินนะคะ
เราก็มีมาเหมือนกันวันนี้ค่ะ
มีแน่นอนค่ะนะคะต้องไปชมภาพกันเลยนี
โอ้โหนี่ไง
่ งานพุ่ม
สีเขียวเลย
ใช่ค่ะ
เข้ากับบรรยากาศเลยเวลาช่วงเทศกาลหน้าหนาวเราไปเที่ยวไงคะ
ใช่ ค่ะ
นั่นไงธรรมชาติเลย
ใช่นะคะ
สีเขียวค่ะ
ถูกต้องค่ะเขียวแบบใบไม้นะคะแบบสดใสจริงๆสำหรับพลอยชนิดนี้คุณมิ้นนะคะและการตั้งชื่อของเขานะคะก็มาจากนะคะธาตุที่ให้สีนะคะเขาเป็นพลอยในตระกูลไดออกไซด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และธาตุให้สีของเขานะคะก็คือธาตุโครเมียมนะคะดังนั้นชื่อของเขาเนี่ยก็คือโครมไดออกไซด์นี่เอง
ค่ะ โอ้โหนี่คือมาเป็นธาตุเลยนะคุณ
ใช่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ โคมไดออกไซด์ค่ะวันนี้มาด้วยกันถึง25เม็ดเลย
ใช่แล้วนะคะ
มีรูปทรงขนาด3ขนาดเลยวันนี้ดิฉันจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบเลยว่าเม็ดยอดค่ะเม็ดเดี่ยวๆเลยตรงกลางตรงนั้นอยู่ที่50สตางค์ค่ะและรองลงมาหลั่นลงกันลงมาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
0.3 สตางค์ค่ะ8 เม็ดเลยก็ประมาณ24สตางค์
ว้าว ใช่แล้วนะคะ
ลงมาอีกด้านรอบนอกเลยค่ะรอบนอกอยู่ที่
ค่ะ
0.15 สตางค์15 สตางค์
โอ้โห
ค่ะ16 เม็ดก็ประมาณ24 สตางค์
1.5 สตางค์นะคะจำนวน16
ค่ะ
เม็ดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ มาด้วยกัน25 เม็ดเลยค่ะทั้งหมดนี้อยู่ที่98
ค่ะ
สตางค์ค่ะวงนี้
ถูกต้อง เป็นไงคะคุณมิ้นเขียวชอุ่มนะคะเขียวมากๆคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะคัดสรรพลอยทั้งหมด
โห สวยมาก
25 เม็ดนะคะนำมาลงตัวเรือนแล้วนะคะแต่ละเม็ดนะคะมีเฉดสีที่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความกระดำกระด่างเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราได้ออกแบบตัวเรือนนะคะที่เป็นทองคำแท้นะคะมาเอาใจคุณผู้ชมด้วยลักษณะของงานพุ่มคุณมิ้นนะคะเห็นไหมด้านข้างนะคะเราต้องทำตัวเรือนให้โปร่งเราจึงต้องทำก้านแยกเป็น2ก้านนะคะซึ่งการทำก้านแยก2ก้านนี้นะคะนอกจากจะทำให้ตัวเรือนโปร่งแล้วคุณมิ้นคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะทำให้ตัวเรือนเนี่ยเกิดความแข็งแรงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้
ดูแล้ว balance กันนะคะ
ถูกต้องค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่รักชอบในรูปทรงพุ่มไม้แบบนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะโคมไดออกไซด์บนตัวเรือน 9K เลย
ถูกต้อง
มาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแล้วสีบางท่านก็จะบอกว่าสีเขียวถูกโฉลก
ถูกต้องนะคะใช่
ใช่ไหมคะสีประจำตัวเราอะไรอย่างนี้
ถูกต้องนะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเราต้องมาดูกันนะคะที่คุณมิ้นคุณผู้ชมคะเห็นภาพจากตู้โชว์สวยๆก็ต้องเห็นของจริงกันด้วยนะคะจะได้ทราบว่า2ที่นะคะที่เรานำมาโชว์เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยคุณมิ้นดูสิคะเขียวสดมากๆนะคะ
โอ้เห็นแล้วก็ต้องอยากลองใช่ไหมคะคุณผู้ชมใช่ไหม
ได้เลยนะคะคุณมิ้นลองสวมใส่ให้คุณผู้ชมชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ว้า ว โอ้โห
เขียวเลยนะ
ใช่แล้วนะคะ และนี่ก็เป็นลักษณะของงานพุ่มนะคะ เดี๋ยวรบกวนพลิกให้ดูหน่อยได้ไหมคะนะอยากเห็นนะคะว่าเอ๊ะเขาเป็นลักษณะของงานที่เป็นชั้นๆกันนะคะ
ค่ะ
เรียงร้อยเป็นชั้นคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชั้นเดียวนะคะ
ค่ะ
คือมี step ลดหลั่นกันลงมาตรงนี้แหละทำให้เขามีมิตินะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยขนาดนี้คุณผู้ชมคะพลาดไหมนะคะคุณมิ้นจะพลาดไหม
ไม่พลาดค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าราคาปกติ 17,900 บาทค่ะวงนี้
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
นะคะสำหรับคอลเลคชันนี้ค่ะ รับไปเลยในราคาเบาๆนะคะ เพียงแค่ 10,000 กับอีก 900 บาท และคุณผู้ชมก็จะได้รับต่างหูปักก้านประดับด้วยโกเมนธรรมชาติเพิ่มไปอีก 1 คู่ 10,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นคุณมิ้นคะ
โอ้เท่าคู่เมื่อสักครู่เลยนะ
ใช่แล้วนะคะ
คู่นี้
สุ ยังไงคะ
10,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ที่สุดเลยอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ราคานี้นะคะคุณมิ้นขาก็จะได้เฉพาะคอลเลกชันที่ 52 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็มีเวลาทำการอยู่เพียงแค่ 7 วันนะคะคุณผู้ชมคะรีบกันหน่อยนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นแรกที่เป็นแทนซาไนท์ชิ้นที่ 2 โกเมน ชิ้นที่ 3 โครม diopside นะคะ เลือกได้เลยราคาไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่าราคาจิ๊บจอยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะจิ๊บจอยเดี๋ยวนะ ดิฉันย้อนยุคไปตอนไหนคะเนี่ย
ยุคซิตี้หรือเปล่า
โอ้โห
<laughs> ยุคนั้นของคุณหรือเปล่า
นี่ นั่นไงคุณมิ้นนะคะยังไม่ถึงนะคะคุณมิ้นคะเอาล่ะนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องถึงเวลาที่จะต้องไปทบทวนนะคะ
ค่ะ
สินค้ากันดีกว่านะ
ค่ะ
เริ่มทบทวนกันตั้งแต่สินค้าสมนาคุณค่ะว่าสินค้าสมนาคุณในวันนี้นะคะ
ค่ะ
มีความงดงามเพียงไหนและอะไรที่คุณผู้ชมจะได้รับไปค่ะ
โอ้โหนี่คือสินค้าสมนาคุณที่ผู้ชมจะได้รับไปเลยค่ะ
ถูกต้อง
ต่างหูโกเมนประดับเซียมอนค่ะ
ใช่ค่ะ
โกเมนก็มาถึง 2.56 กะรัตเลย แล้วก็ประดับไปด้วยเซียมอน 20 เม็ดค่ะ อยู่ที่ 60 สตางค์เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่นี้เลยอยู่ที่ 3.16 กะรัต
โอ้โห
เยอะมาก
ใช่แล้วนะคะ
ประดับไปด้วยอัญมณี 22 เม็ดเลย
ถูกต้องเลยนะคะเป็นสไตล์งานล้อมตอบโจทย์คุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะความเป็นไทยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความคลาสสิกตลอดกาลนะคะ ดีไซน์นี้
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์คุณผู้ชมเป็นอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมสินค้าหลักชิ้นแรกกันในสตูดิโอก่อนนะคะ ไปทีละชิ้นนะคะ
ค่ะ
นี่เลย ชิ้นแรกค่ะ คุณมิ้นค่ะมาด้วยราคาเบาๆนะคะ 7,900 บาทกับรหัส
ค่ะ
36175 นะคะ
ค่ะ
ประดับด้วยอัญมณีที่หายากมากๆ
ใช่ จากแทนซาเนียนี่เองแทนซาไนท์ค่ะ
ถูกต้อง
แทนซาไนท์ค่ะคุณผู้ชมมาในรูปทรงกลม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลย แต่ว่าเขาจะมี 2 ขนาดแตกต่างกันค่ะ
ถูกต้อง
เอาใหญ่ก่อนละกันอยู่ที่
ได้เลยนะคะ
7 เม็ดค่ะ 10 สตางค์ค่ะ ก็รวมกันก็ประมาณ 70 สตางค์ค่ะ แล้วก็ลดหลั่นมาอีกบ่าแหวนอยู่ที่ 0.2 สตางค์ 8 เม็ดค่ะ ก็ประมาณ 16 สตางค์ ทั้งวงนี้ค่ะ
ค่ะ 2 สตางค์เนาะ
ก็ประมาณ 86 สตางค์เลย
ถูกต้องนะคะ 7,900 บาทสำหรับแหวนวงนี้นะคะฉายาก็คือ Blue Diamond นี่เองนะคะ
ค่ะ
ไปดูที่ชิ้นที่ 2 กันบ้างค่ะสำหรับชิ้นที่ 2 นะคะ ราคาก็เบาๆอีกแล้วค่ะ 10,000 กับอีก 900 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
รหัสในการสั่งจอง 41375 ค่ะคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ ประดับไปด้วยโกเมนค่ะคุณผู้ชมในรูปทรงมาคีมาด้วยกัน 11 เม็ด
ค่ะ
รวมก็ประมาณ 2.75 กะรัตใหญ่มากวันนี้
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ดีไซน์เนี่ยมีความพลิ้วไหวมีความอ่อนช้อยนะคะที่ฉันมองเหมือนกับรูปหงส์นะคะคุณผู้ชมเอาล่ะไปดูที่ชิ้นที่ 3 กันบ้างนะคะ
ค่ะ ชิ้นที่ 3 สีเขียวแบบนี้บางทีอมเหลืองไหมคะ
โอ้ก็มีอมเหลืองนิดๆนะบางมุมนะคะ
อ๋อมี ดิฉันแอบเห็นนะ ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะราคาก็ไม่เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันนะคะ 10,000 กับอีก 900 บาทนะคะ 10,900 บาท
ค่ะ
รหัสในการสั่งซื้อค่ะ 11024 ค่ะคุณมิ้นค่ะ
ค่ะ โคมไดออกไซด์ค่ะคุณผู้ชมมาด้วยกัน 25 เม็ดเลยก็
ค่ะ
รวมทั้งหมดอยู่ที่ 98 สตางค์โอ้โห 25 เม็ดเลยนะ 98 สตางค์ปกติก็
ถูกต้อง
17,900 บาทแต่วันนี้ 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ และมุมมองสุดท้ายนะคะ มาชมที่คุณมิ้นสวมใส่ 3 วงพร้อมๆกันนะคะ และตอนนี้ดิฉันก็ต้องขอถามคุณมิ้นนิดนึงนะคะว่าถ้าส่วนตัวคุณมีโอกาสได้เลือกนะคะ 1 ใน 3 วงนี้คุณจะเลือกวงไหนนะคะ
เลือกไม่ถูกเลยดิฉันบอกเลยว่าสีของเขาเขามีเสน่ห์แตกต่างกันมากเลยค่ะคุณทราย
นั่นไง ใช่ ถูกต้องนะคะแต่ต้องเลือกค่ะ
ค่ะ
1ชิ้นเชียร์ให้คุณผู้ชม
ต้องเลือกด้วยเหรอ
1 ชิ้นเร็ว
เชียร์สีเขียวดีกว่า
สีเขียวนะคะเพราะอะไรคะ
ค่ะ
เป็นคนชอบสีเขียวเหรอ คุณมิ้นชอบสีม่วงนะ
มันสดใสดีนะมันเข้ากับเทศกาลไงช่วงนี้ไง
อ๋อ เข้าธีมว่างั้นเถอะนะคะ
เข้าธีมเราก็ต้องแบบช่วงนี้เราจะเที่ยวภูเขาไงอ่า
อ๋อ ใช่ใช่นะคะ อันนี้ก็เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามส่วนตัวดิฉันนะคะมิ้นค่ะดิฉันจะเลือกเป็นชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยที่เลือกชิ้นแรกเพราะว่าราคาเบามาก 7,900 บาทนะคะ
ค่ะ
เลือกชิ้นแรกนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือประดับด้วยพลอยธรรมชาติที่มีความหายากแทนซาไนท์นะคะ
ค่ะ
และอันดับที่ 3 ค่ะ ที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือเขาเป็นตัวเรือนทองคำนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะนะคะ
อ๋อ คุณเลือกราคาประหยัดนี่เองแน่ใช่ไหม
ใช่ใช่นะคะทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ที่นิ้วชี้ 7,900 บาท 36175 นะคะแทนซาไนท์ค่ะ ที่นิ้วกลางนะคะ 41375 นะคะ 10,900 บาท ประดับด้วยโกเมนนะคะ และที่นิ้วนางค่ะ ประดับด้วยโครมไดออกไซด์นะคะ รหัส 11024 นะคะ 10,900 บาทเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทุกๆชิ้นเป็นตัวเรือนทองคำแท้ 9K นะคะ และที่สำคัญค่ะคุณมิ้นค่ะโชว์เพิ่มมาอีก1ชิ้นคืออะไร
นี่คือของสมนาคุณที่คุณผู้ชมเองจะได้รับค่ะเพียงเลือกนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางของดิฉันคุณผู้ชมเองก็ได้รับไปเลยฟรีๆค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องนะคะแบบ1ต่อ1นะคะ
ใช
ถ้าซื้อ
่
3 วงแปลว่าคุณผู้ชมได้ต่างหู3คู่คุณมิ้น่
ใช โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามาก
เป็นไงคะ ใช่
ต้องรีบโทรเข้ามาแล้วค่ะตัดสินใจได้ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 02-105-4093 ค่ะ
นะคะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะถูกใจเหมือนคุณมิ้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าของเรานะคะ ชอบแหวนหน้าใหญ่คุณผู้ชมค่ะ ยิ่งเป็นทองคำราคา
ค่ะ
10,900 บาทเท่านั้นคุณมิ้น
ค่ะ
ค่ะนะคะก็คุ้มจริงๆค่ะนี่คือเทปที่1นะแต่เรายังไม่หมดความสนุกแค่นี้
ค่ะ ยังไม่หมดแล้วเราจะอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกันค่ะไม่ไปไหนนะคะคอลเลคชันนี้
คือต่อไปเราจะอยู่ด้วยกันแล้ว
ถูกต้องนะคะกลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมนะคะต้องรอติดตามชมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเทปที่2นะคะเราจะหยิบอะไรมาฝากคุณผู้ชมแต่สำหรับเทปนี้ค่ะเวลาหมดแล้วเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นพิเศษของพลอยธรรมชาติ
บนตัวเรือนทองคำแท้กด Subscribe เลยนะคะกดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
กดเลยค่ะ